สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิน รอบนี้มาในรูปภาษากลางสักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะสื่อสารให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามของโคบาล เศรษฐกิจในประเทศนะครับ การส่งออกข้าวไทยในเดือนกรกฎาคม 2567 นะครับ ยังฉลุยมั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นยอดในการส่งออก 700,000 ตันได้อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ดูข่าวนะครับ สมาคมผู้ส่งออกข้าวนะครับ คาดการณ์เดือนกรกฎาคม 2567 ไทยส่งออกข้าวได้ 700,000 ตัน ผลจากยังมีความต้องการ โดยเฉพาะตลาดหลักในเอเชีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และญี่ปุ่นนะครับ เมื่อวันที่ 5 สิงหา 2567 นะครับ ร้อยตำรวจโทเจริญเหล่าธรรมทัศน์นะครับ นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยกล่าวว่า สมาคมคาดการณ์และก็คาดคะเนในเดือนกรกฎาคม 2567 ปริมาณส่งออกข้าวจะอยู่ที่ประมาณ 700,000 ตัน เนื่องจากผู้ส่งออกยังมีสัญญาที่ต้องส่งมอบพอควร ประกอบกับประเทศผู้ซื้อยังคงมีความต้องการนำเข้าข้าวอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มของข้าวขาวนะครับ ในกลุ่มของข้าวขาวที่ส่งไปยังตลาดหลักในเอเชีย เช่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ญี่ปุ่น เห็นไหมครับ ก็รวมทั้งตลาดหลักในภูมิภาคแอฟริกาด้วยนะครับ เราส่งไปยังประเทศแอฟริกาด้วย เช่น โมซัมบิก แคเมรูน แองโกลา ตะวันออกกลาง เช่น อิรัก รวมทั้งตลาดในแถบอเมริกา เช่น เม็กซิโก บราซิล นะครับ เห็นไหมครับว่าในข้าวของไทยนี่ไม่ธรรมดานะครับ ข้าวของไทยไม่ธรรมดา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คนที่ผลิตข้าวคือชาวไร่ชาวนานะครับ รัฐบาลควรที่จะให้ความสำคัญนะครับ ในเรื่องของการควบคุมราคาข้าวให้เป็นธรรมมากที่สุดนะครับ เราอย่ามุ่งหวังเพื่อการส่งออกอย่างเดียวนะครับ เราต้องดูเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ทำไร่ทำนาทำไร่ทำนานะครับ ว่าเขามีความเป็นอยู่อย่างไร เพราะว่าชาวนายังคงทำข้าวนะครับ ยังผลิตข้าวอย่างต่อเนื่องให้กับคนในประเทศและก็ส่งออก ขณะที่ตลาดนำเข้าข้าวหอมมะลิที่สำคัญนะครับ ยังคงมีการนำเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ โด่งดังไปทั่วโลกก็มีประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา ฮ่องกง สิงคโปร์ จีน และฝรั่งเศส ยังคงนำเข้านะครับ โดยในปี 2567 นี้นะครับ สมาคมได้ปรับเป้าหมายนะครับ สมาคมการส่งออกข้าวแห่งประเทศไทยนะครับ การส่งออกข้าวจากเดิม 7.5 ล้านตัน เป็น 8.2 ล้านตัน เนื่องจากคาดว่าความต้องการนำเข้าข้าวของตลาดที่สำคัญ ยังคงมีต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีนะครับ ส่วนการส่งออกข้าวในเดือนมิถุนา 2567 นะครับ มีประมาณนะครับ 1,2,000 กว่าตันนะครับ มูลค่า 23,196 ล้านบาทนะครับ โดยปริมาณเพิ่มขึ้นในการส่งออกถึง 55% เลยทีเดียว เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภา 2567 นะครับ ที่มีการส่งออกปริมาณ 659,000 ตัน มูลค่า 16,124 ล้านบาท เห็นไหมครับ มี 2 เดือนพฤษภามิถุนาพฤษภานี่ก็มีการส่งออกนะครับ มิถุนามีการส่งออกเพิ่มมากขึ้นอย่างเท่าตัวนะครับ มูลค่าการส่งออกสูงขึ้นถึง 20,000 กว่าล้านบาท เนื่องจากในเดือนมิถุนา 2567 นะครับ การส่งออกในกลุ่มของข้าวขาว ข้าวนึ่ง และปลายข้าว มีปริมาณเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน เนื่องจากมีการขนถ่ายสินค้าขึ้นเรือมากขึ้น หลังจากที่ตกค้างมาจากเดือนก่อน ประกอบกับผู้ส่งออกต่างเร่งส่งมอบข้าวให้กับผู้ซื้อตามสัญญาที่ค้างอยู่ทั้งสัญญาเอกชนและสัญญารัฐบาล ส่งผลให้การส่งออกข้าวขาวมีปริมาณมากถึง 651,908 ตัน เพิ่มขึ้น 60% เมื่อเทียบกับเดือนก่อน โดยส่งไปยังตลาดหลัก เช่น อิรัก อินโดนีเซีย เม็กซิโก แคเมรูน บราซิล นะครับ โมซัมบิก กานา ญี่ปุ่น เป็นต้นนะครับ ขณะที่การส่งออกหนึ่งมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างมากๆนะครับโดยตลาดหลักคือแอฟริกาใต้นะครับ ส่วนการส่งออกข้าวหอมมะลินะครับ ก็มีปริมาณยังคงตัวอยู่ลดลงแค่ 9.5% เมื่อเทียบกับเดือนก่อน สถานการณ์ราคาข้าวไทยในช่วงนี้นะครับ ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับ กว่าประเทศคู่แข่งโดยเฉพาะเวียดนามนะครับ ที่ราคาต่ำกว่าไทยประมาณ 30 เหรียญสหรัฐ จึงทำให้ไทยนั้นเสียเปรียบในการประมูลข้าวของรัฐบาลอินโดนีเซียเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งคาดว่าเวียดนามนะครับประมูลได้ถึง 185,000 ตัน และประเทศพม่านะครับเมียนมาประมูลได้ 135,000 ตัน และคาดว่าการส่งออกข้าวไทยในช่วงไตรมาส 3 อาจจะลดลงจากช่วงไตรมาส 1-2 ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเราประมูลเรื่องของข้าวเนี่ยเราไปแพ้เวียดนามนะครับซึ่งเขาให้ราคาที่ถูกกว่า ทั้งนี้ราคาข้าว 5% ของไทยณวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 นะครับ อยู่ที่ 592 เหรียญสหรัฐต่อตัน ขณะที่ราคาข้าวขาว 5% ของเวียดนามและปากีสถาน อยู่ที่เพียง 559 ถึง 563 และ 574 ถึง 578 เหรียญสหรัฐต่อตันตามลำดับ เห็นไหมครับว่า ราคาข้าวของไทยก็ยังสูงอยู่เมื่อเทียบกับ ประเทศ เพื่อนบ้านอย่างเช่นเวียดนามนะครับ ก็ทำให้เราแพ้ในเรื่องการประมูลข้าว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การส่งออกนะครับ ปริมาณความต้องการข้าว ก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง นะครับ ถามก่อนนะครับว่าทำไม ผู้ที่ผลิตข้าวนะครับ โดยเฉพาะ ประชากรประชาชนที่ผลิตข้าวชาวนานะครับ แถวภาคอีสานบ้านเราเนี่ย ราคาข้าวก็ยังขยับขึ้นไม่มาก ในขณะที่การส่งออกยังคงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ เราต้องพยายามแก้ไขปัญหานี้นะครับ ช่วงหนึ่งก็จะมีเรื่องของข้าวนะครับ ที่รัฐบาลซื้อไว้นะครับ เรื่องจำนำข้าวอะไรต่างๆนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ให้รัฐบาลกลับไปคิดนะครับ เพราะว่าข้าวเนี่ย มันต้องมีกระบวนการการเก็บรักษา ที่ถูกต้องนะครับ ที่กระบวนการแช่ไว้นานก็ไม่ดีนะครับ ทิ้งไว้นาน ก็ไม่ดี ก็ต้องสูญเสียค่า เขาเรียกว่า ค่าเก็บรักษาอะไรต่างๆนะครับ ไม่ให้ทำให้เกิดข้าวบูดนะครับ ข้าวเน่านะครับ การรักษาเราต้องได้มาตรฐาน ไม่มีความชื้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือเราต้อง เร่งการส่งออกข้าวให้ได้มากๆนะครับ แล้วก็นะครับ โดยเฉพาะคนที่ ลงรับซื้อข้าวต่างๆนะครับ ซึ่งผมเห็นอยู่ใน ทุกๆอำเภอในทุกๆจังหวัดก็จะมี ส่วนที่รับซื้อข้าวจากเกษตรกรพี่น้องบ้านเรานะครับ ก็อยากจะให้ราคานั้น พยายามขยับขึ้นหน่อยนะครับ เพราะว่าชาวนาก็มีต้นทุนที่สูงมากขึ้นนะครับ ถ้าราคาข้าวเท่าเดิมนะครับ โอ้โห ไม่ไหวครับ ทำไปก็ขาดทุนไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกินก็มานำเสนอข่าวเพียงเท่านี้นะครับ